เริ่มจากน้องชายเอาไพ่มาให้ลองอ่านดูก่อนดูให้กับเพื่อนๆคนรู้จักแล้วปรากฏว่ามันตรงตรงตามที่ในชีวิตจริงของพวกเขาอะปรากฏว่าคนที่ดูไปเนี่ยเขาก็กลับมาบอกว่าเฮ้ยตรงนะสิ่งที่พี่ทักไปบอกไปเนี่ยตรงตามที่บอกออกมาหมดทุกอย่างเลย
รู้จักกับพี่ที่เขาเคยมาเรียนไพ่อะค่ะ แล้วพี่เขาก็เออช่วยดูให้เราอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไพ่อะมีความแม่นมาก แม่นมากในสามารถตอบคำถามเราในเรื่องที่เราอะอยากรู้หรือ หรือเราไม่สบายใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
อยากศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็มีลูกดวงขอร้องว่าอยากให้มาศึกษาศาสตร์นี้บ้าง เพราะว่าเขาอยากดูไพ่พรหมญาณเพิ่ม
ที่รู้จักศาสตร์นี้ก็คือไปดูดวงมาที่เพจสถาปนิกนักท่องดวง แล้วเขาก็แนะนำว่าถ้าอยากไปเป็นหมอดูให้ลองมาที่พรหมญาณดูไหม ประจวบเหมาะกับช่วงนี้มาอยู่ที่กรุงเทพพอดีก็เลยแบบลงทะเบียนเรียนมาเลยค่ะ
ปกติก็สนใจเรื่องไพ่อยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเป็นความรู้ที่เราต้องยุคนี้สมัยนี้ต้องมีติดตัวไว้อะค่ะ
ซึ่งเหตุผลที่ผมสนใจไพ่พรหมญาณน่ะคือแต่เดิมอ่ะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสทำอาชีพเรื่องของหมอดูเลขเบอร์โทรกับไพ่ยิปซีจนกระทั่งพอผมอ่ะได้ดูให้กับรุ่นพี่ในแต่ละคนอ่ะเขาบอกว่าสิ่งที่ปอนทำนายมันแม่นนะแต่เขาเองก็ถามว่าจะดีกว่าไหมถ้าปอนอ่ะได้มีโอกาสไปเรียนดูไพ่พรหมญาณด้วยจนกระทั่งต่อมาผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปฟังสื่อของอาจารย์พรหมญาณไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่อาจารย์พรหมญาณทำนายต่างๆว่าเป็นยังไงอ่ะปรากฏว่าพอทำนายอ่ะมันเองก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งผมเองก็ได้มีโอกาสซื้อหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะแต่ตราบใดที่ผมอ่ะยังไม่เคยเรียนกับอาจารย์พรหมญาณอ่ะผมเองก็ยังไม่กล้าประกาศหรอกว่าเป็นลูกศิษย์จนกระทั่งผมอ่ะก็ต้องหาโอกาสอ่ะมาลงเรียนอบรมไพ่พรหมญาณให้ได้
ตอนแรกก็คือคุณแม่เข้ามาเรียนก่อนค่ะ พอคุณแม่เข้ามาเรียนแล้วก็มันใช้ได้จริงอะค่ะในชีวิตคือคุณจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะถามคุณแม่ก่อนแล้วก็คุณแม่เขาจะดูดวงให้แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบชีวิตเรามันง่ายขึ้นมันตัดสินใจอะไรทุกอย่างง่ายขึ้นแล้วมันก็ดีชีวิตดีขึ้นตามลำดับเงี้ยค่ะแล้วก็คุณแม่เขาเหมือนมีรายได้เสริมประกอบอาชีพเสริมได้ด้วยคุณแม่ก็เลยแนะนำให้มาเรียน
ตอนแรกเดิมทีพี่ดูที่สารพันหมูนะคะ แล้วก็ดูมาเรื่อยๆ ก็มีความสนใจว่าสักวันหนึ่งเอออยากจะมาเรียน อย่างน้อยพอพี่อายุเยอะขึ้นก็จะได้มีคนมาดูกับเรา แล้วก็มีเพื่อนอาจจะเป็นหลาย ๆ รุ่นจะได้มีรายได้เพิ่มเข้ามา
หนูก็เกิดจากความศรัทธาของคุณแม่ เป็นช่วงที่คุณแม่เขามีปัญหามืดแปดด้าน ก็มีไพ่พรหมญาณเข้ามาช่วยเหมือนเคียงข้างในช่วงที่มีปัญหาค่ะ ก็สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ แม่เขาก็เลยส่งหนูมาเรียนแทน
ของหนูก็คล้ายๆของเพื่อนเลยคือเริ่มจากคุณแม่ก่อนว่าแบบเขาแบบว่ามีเพื่อนที่ดูพรหมญาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ดูกับเพื่อนแล้วมันก็แม่นเขาก็เลยสนใจในตัวนี้เขาก็เลยชวนหนูมาเรียนที่นี่ด้วยเป็นรุ่นเก้าสิบแปดเพื่อแบบว่าอนาคตก็แบบเผื่อเราอยากแบบคัดกรองคนได้รู้จักคนก่อนที่จะแบบ เออได้ใกล้ชิดกันหรือว่าจะมีอะไรเข้ามาจะได้แบบรู้ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยไว้ดูตัวเองด้วย
จุดเริ่มต้นจากการที่ไปรู้จักรุ่นพี่ท่านหนึ่งค่ะ ที่เป็นหมอดูไพ่พรหมญาณแล้วเราก็เกิดสนใจเกิดชอบขึ้นมาก็เลยหันมาศึกษาด้านนี้นะคะ
พอดีเพื่อนรุ่นพี่เขาเรียนรุ่น แปดสิบสอง ค่ะ แล้วก็ไปดูดวงกับเขา แล้วรู้สึกว่าเขาแม่น ก็เลยอยากมาเรียน เพราะว่าตอนนี้ก็อายุ หกสิบ แล้วอยากมีอาชีพติดตัวค่ะ
ไพ่มีความแม่นมาก มีความรู้สึกว่าอยากจะเรียนตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่ไพ่อะบอกว่ามันแม่นจริงๆ
ยังรู้สึกว่าชีวิตเรื่องการเงินกับชีวิตการ ใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นคง ทำให้พี่เขาเนี่ยดิ้นรนที่จะทำมาหากินหรือดิ้นรนที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ยให้ตัวเองประสบความสำเร็จมาก แต่ใจหนึ่งพอจะทำอะไรก็กลัวก็เสี่ยงก็กังวลไปหมดพี่เป็นอย่างนั้นไหม
ใช่ค่ะ
ตรงไหมครับพี่
ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมว่าเข้าใจง่ายกว่าอ่านหนังสือนะ เพราะว่าในเนื้อหาหนังสือเนี่ยคือเราจับหัวใจมันเนี่ยหัวใจของไพ่เนี่ยช่วยให้เราโฟกัสความหมายของไพ่เนี่ยง่ายมาก เวลาเอามาใช้เนี่ยมันก็จะง่าย เพราะว่าเราไม่ต้องจำเนื้อหาทั้งหมดก็ได้ เราแค่เข้าใจความหมายของไพ่มันก็จะจำง่ายกว่าที่เรามานั่งท่องนั่งอ่านอย่างเดียว
บางอย่างก็ใกล้เคียงค่ะ ก็อาจารย์สอนสนุกดีค่ะ
โอ้ประทับใจมากแล้วก็สอนสนุกมากค่ะ
มีความรู้สึกว่าเข้าใจง่ายอาจารย์สอนละเอียดสอนดีค่ะ
ใช่ สนุกด้วย
สนุกแล้ว
สอนละเอียดด้วย
ใช่ค่ะ
คือได้ความรู้ได้ความรู้ในไพ่เนี้ยสามารถจะบอกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าสามารถที่จะทำให้เราอะ forecast เหตุการณ์ได้ในในล่วงหน้าได้อะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
วันแรกที่ได้เรียนที่นี่เรียนความหมายของไพ่ได้รู้จักไพ่จริงๆ น่าสนใจตรงที่ว่าเราเป็นคนไทย เรารู้ที่มาและประวัติความเป็นมาของไพ่ทุกใบอย่างชัดเจนและง่ายดายถ้าเข้าใจจริงๆ
แรกๆก็จะมีความงงๆนิดนึงเพราะว่ามันจะมีแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับพวก story ต่างๆเนาะแต่ละไพ่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพออาจารย์เขามีหัวใจของไพ่แต่ละไพ่ก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะ
เข้าใจเข้าใจได้ดีกว่าอ่านเองเยอะเลยค่ะ แนะนำให้มาเรียนเลย เพราะว่าช่วยลดระยะเวลาได้ดี แล้วก็เข้าใจเรื่องการเป็นหมอดูที่อาจารย์สอน เรื่องอื่น ๆ ที่อาจารย์สอนด้วยค่ะ จริยธรรมของหมอดูหรือว่าเขาเรียกโน้ตฮาวของที่อาจารย์สอนนะคะเอาไปใช้ได้ดี ถ้าเกิดเอาไปทำเป็นอาชีพจริง ๆ
ช่วงที่ผมเรียนอะแต่ก่อนอะผมคิดนะว่าเนื้อหามันจะดูยาก แต่พอเรียนกับอาจารย์จริงๆอะมันกลับสนุกมากเพราะด้วยความที่อาจารย์พรหมญาณอะท่านเองก็จะเป็นอาจารย์ที่น่ารักเป็นอย่างมากคอยใช้ศัพท์เสมือนอุปมาอุปไมยให้มันเข้าใจง่ายๆจนทำให้ผมอะจับหลักคีย์ของไพ่ได้เป็นอย่างดีครับผม
ก็ได้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่เราก็อาศัยความเข้าใจ แล้วก็อาจารย์พรหมญาณเข้ามา ก็เหมือนเรียกว่าตบให้เรามีความรู้ที่เข้าที่เข้าทางอะค่ะ จะได้ไม่มีความเชื่อที่แบบว่าผิดๆหรือว่าไปสื่อสารต่อคนอื่นที่ผิดรูปผิดเพี้ยนขึ้นไปค่ะ ของนาเดีย
ของหนูก็รู้สึกว่าแบบเข้าใจแบบไพ่มากขึ้นจริงๆก่อนมาก็คือลอง research ลองดูมาก่อนแล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ความหมายแบบลึกมากหรือเข้าใจแบบเต็มที่อย่างเงี้ยแต่พอมาเรียนก็แบบเออเข้าใจมากขึ้นรู้ว่าเออมันจะเป็นแนวไหนควรสื่ออะไรเราได้ความหมายมากกว่าเดิมที่เราแบบดูทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจมากขึ้นค่ะตอนแรกก็คืออ่านอ่านหนังสือเองอะถามว่าเข้าใจไหมก็คือเข้าใจในระดับหนึ่งแต่พอมาเรียนกับอาจารย์จริงๆอะค่ะเราจะได้หัวใจสำคัญของไพ่กลับไปด้วยทำให้เข้าใจไพ่มากขึ้นค่ะ
เป็นการฝึกสมาธิไม่พอยังเป็นการฝึกเรื่องของวิปัสสนาญาณด้วย เมื่อคุณดูดวงบ่อยๆ คนมาเล่าเรื่องทุกข์คุณฟังสิบเรื่อง เห็นทุกข์ก็จะเห็นธรรม แต่ณนาทีที่คุณดูดวงกับผม เขาเริ่มชั่งใจแล้วว่า จะทำอะไรต่อดีวะโดยเฉพาะชีวิตหลังเกษียณถามอะไรกันที่ผมแสดงให้คุณดูเนี่ยจากประสบการณ์จริงของผม นะครับ ก็จะทำให้คุณเข้าใจในการอ่านไพ่ได้เชี่ยวชาญมากขึ้น
ก็นำไปใช้ประกอบสัมมาอาชีพค่ะ ได้ช่วยเหลือคน ได้เป็นที่ปรึกษา ได้ช่วยเขาแก้ปัญหาให้พ้นทุกข์ค่ะ
ตั้งใจว่าจะเอาไปประกอบอาชีพในอนาคต ถ้าเกิดว่าอยากจะมีรายได้เสริม หรืออยากหาอะไรทำแล้วก็เอาไปดูให้ตัวเอง แล้วก็คนในครอบครัวหรือเพื่อน หรือเอาไปช่วยเหลือคนอื่นค่ะ
ใช่ค่ะ เช่นกันค่ะ
ดูตัวเองแล้วก็จะได้หาทางสู่ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ไม่โอเคเราก็สามารถจะได้ป้องกันแต่เนิ่นๆได้แล้วก็อาจจะดูให้กับเพื่อนที่รายล้อมรอบตัวเราก่อนแล้วก็คนที่เรารู้จักก่อนนะคะ
อย่างแรกเลยก็คือกะว่าจะเป็นหมอดูประจำบ้านก่อนเนาะ <laughs> ก็เอาไว้ดูตัวเองค่ะ แล้วก็คนในครอบครัวค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ หรือว่าเรามีแบบสามารถเอาไปช่วยคนได้หรืออะไรก็อาจจะเป็นอาชีพก็ขึ้นอยู่กับวาระค่ะ
ถ้าหลังจากที่ผมอ่ะจบหลักสูตรไพ่พรหมญาณเมื่อไหร่อ่ะผมเองก็ตั้งใจจะทำอาชีพเรื่องของหมอดูไพ่พรหมญาณเพื่อหวังว่าจะได้ช่วยเหลือคนได้ยากครับ
ช่วยตัวเองก่อนเนาะเวลาที่แบบ มีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรจะเล็กจะมากก็ใช้ไพ่พรหมญาณในการช่วยก็คือถามครูให้ครูช่วยทุกอย่างมันก็มีการตัดสินใจเงี้ยค่ะคือบางทีถ้าตัดสินใจผิดพลาดมันก็อาจจะผิดไปเลยการที่มีครูอยู่ด้วยก็จะรู้สึกสบายใจมากขึ้นค่ะ
อืม ของหนูก็น่าจะลองกับตัวเองก่อนแล้วก็ลองกับญาติพี่น้องอะไรอย่างงี้ก่อนแล้วถ้าเกิดมั่นใจก็เอออาจจะไปแบบประกอบอาชีพในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็น
ใช่
guideline ในชีวิตว่าเออเราจะควรทำยังไงกับอนาคตดีเพราะว่าอย่างที่เพื่อนบอกก็คือตัดสินใจครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยมันเอฟเฟกต์ไประยะยาวตลอด
ใช่
ค่ะ
ช่วยตัวเองได้ก็ช่วยคนอื่นด้วยใช่ค่ะ
เออ <laughs>
อันดับแรกก็คือจะใช้กับชีวิตตัวเองก่อนค่ะในการตัดสินใจทุกอย่างแล้วก็ดูดวงให้คนรอบข้างค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือจะจะลองเอาไปประกอบอาชีพดูเพื่อที่จะวันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอยากมีความฝันก็คืออยากจะทำงานอยู่บ้านค่ะแล้วก็ดูแลครอบครัว
หลังจากนี้ที่เรียนสองวันที่มาอบรมหลักสูตรพรหมญาณพยากรณ์ก็น่าสนใจตรงที่ว่าการพยากรณ์ของเรื่องธรรมดามันอาจจะทำให้เราระวังตัวแล้วก็ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทของชีวิตในทุกๆวันได้มากกว่าการที่เราจะใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่มีแบบแผนอะไรเลยดีกว่าค่ะฝากไว้ด้วยนะคะพรหมญาณพยากรณ์ขอบคุณค่ะ